สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Sushang นะ นี่ก็เป็นตัวอันดับหนึ่งของผมเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อวยมาตั้งแต่ภาค Honkai Impact Third แล้ว ซึ่งในเวอร์ชั่นของ Star Rail น้องก็ดูเด็กลงนะฮะ เป็นวัยรุ่นแล้วก็ สัดส่วนก็ถือว่าพอดีนะครับ ถูกใจมากๆนะ ก็ น่ารัก <laughs> ตัวอวยนะครับ แล้วน้องก็เก่งด้วยนะ น้องเป็น damage เดี่ยวที่แรงที่สุดของกายภาพตอนนี้ แล้วก็ใช้เบรกมอนได้ดีมากๆ ซึ่งที่ผมลง Forgotten Hall ถึงชั้นสูงๆ Chaos 8 เนี่ย น้องก็แบกได้นะครับ น้องเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าทั้งเก่งทั้งน่ารักเลยนะฮะ อวยครับอวย <laughs> เรามาดูข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็การตีธรรมดาเป็นการทำ damage กายภาพเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรมาก ส่วน skill จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู1ตัว แล้วก็มีโอกาส 33% หรือก็คือ 1 ใน 3 ที่จะมีการทำ damage เพิ่มเติมอีก 1 ครั้ง แต่ว่าถ้า Sushang โจมตีศัตรูที่โดนเบรกอยู่ ตัว damage เสริมมันจะถูกปล่อยแน่นอนนะครับ ก็ตัวอย่างนะ ถ้าผมใช้กับศัตรูตัวนี้ที่ไม่ได้โดนเบรก มันก็จะทำ damage เฉยๆ ไม่มี damage เสริมนะ คราวนี้พอผมใช้ skill กับศัตรูที่โดนเบรกอยู่ ตัว damage เสริมมันจะติดแน่นอนนะครับ นี่นะฮะที่เป็นเอฟเฟกต์ตามมาทีหลัง ส่วนไม้ตายจะมีความสามารถ 4 อย่าง หนึ่งก็คือเป็นการ summon ไก่มาทำ damage แต่ว่ามันมีโอกาสประมาณ 0.0000069% นะครับ ที่จะ summon เป็นร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่อง hack เรื่อง refund Sushang เองก็เติมร้านนี้เหมือนกันนะ น้องก็ confirm ว่าปลอดภัยนะครับ ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินก็แนะนำร้านนี้ได้เลย แล้วก็ความสามารถส่วนที่ 2 ของไม้ตายก็คือจะเร่ง action ของน้องทันที ก็คือทำให้น้องได้ turn เลย 1 turn ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นการ buff พลังโจมตีให้น้อง 2 turn แล้วส่วนที่ 4 ก็คือเวลาที่เราใช้ skill ต่อสู้ จะเพิ่มโอกาสเกิดตัว Sword Stance ก็คือตัว damage เสริมอีก 2 ครั้ง โดยตัว damage เสริม 2 ครั้งตรงนี้จะทำ damage เท่ากับ 50% ของค่า damage เดิม ก็พูดง่ายๆว่ามันสามารถเพิ่ม damage ตัว damage เสริมตรงนี้ให้เป็น 2 เท่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูนะ เรากดไม้ตาย แล้วเราก็ summon ไก่มา ทำ damage แล้วก็ช่วยเบรกนะฮะ แล้วน้องก็จะได้เร่ง turn ทันทีเลยนะครับ พอตรงนี้มันติด turn เก็บผ่านอยู่ น้องก็ได้ turn ต่อเลยแล้วตัว skill ของน้อง มันก็จะมี damage เสริม 3 ครั้งได้นะฮะ ตรงนี้คือมอนมันโดนเบรกอยู่ เพราะฉะนั้น damage เสริมมันก็ทำงานครบทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ มาที่พรสวรรค์ก็คือเมื่อมีศัตรูในสนามถูกทำลายจุดอ่อน ความเร็วของ Sushang จะเพิ่มขึ้น 2 turn ซึ่งเมื่อกี้ที่เราใช้ไม้ตายเบรกมอนไปนะ น้องก็ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเทคนิคก็จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวในตอนเริ่มสู้นะครับ แล้วก็ใช้เบรกได้ด้วย นี่นะฮะจะเห็นว่าทุกตัวโดน damage กายภาพหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวที่แพ้กายภาพก็จะโดนเบรกไป
片付けましょう。
มาดูตัวอย่างการเล่นนะครับอย่างในที่นี้ก่อนสู้เราก็ buff อะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วถ้ามอนมันแพ้กายภาพเราก็เปิดด้วย Sushang ได้เลย ก็ทำ damage แล้วก็เบรกไปเลยนะฮะ ซึ่ง Sushang นะครับ
片付けましょう。
เขาก็เป็นตัว damage หลักของทีมนะอย่างในที่นี้ผมก็เอาตัวติงหยุนมาช่วย buff
一心同期。
แล้ว ก็ใช้ skill ทำ damage ไป damage ของเขาหลักๆจะมาจากตัว skill นะแล้วไม้ตายก็เอาไว้เร่ง turn ได้ อย่างในที่นี้ผมก็ ใช้เคลียร์ลูกน้องก่อน
時間よ。思い知らせてあげる。
ตรงนี้มอนค่อนข้างจะบางนะฮะ <laughs> damage เขาจะล้นไปนิดนึง แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้ได้ของ Sushang ซึ่งดีมากๆก็คือ เทคนิคสำหรับการเบรกบอสเป็น skill นะครับพอเราใช้ skill แล้วไม้ตายเราเต็มเรากดไม้ตายต่อเลยนะฮะ ซึ่งไม้ตายของ Sushang เนี่ยเราเอาไว้ใช้เบรกได้ดีมากๆมันลดเกรดเบรกได้เยอะแบบสุดๆไปเลยนะครับ แล้วเราจะได้ turn ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ skill ต่อได้ มันก็เป็น combo skill ไม้ตายแล้วก็ skill ซึ่งจริงๆแล้ว combo นี้ก็คือเบรกโบเนียได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวอื่นช่วยก็เบรกได้เลยนะฮะ แล้ว damage มันก็จะแรง ตัว damage เสริมของ skill นะครับ มันแรงมาก ซึ่งในที่นี้ผมก็เอาเวลมา slow ศัตรู พอเรา slow ศัตรู ศัตรูก็จะโดนเบรกนานนะฮะ แล้ว Sushang skill ของเขาก็จะแรง เพราะว่าศัตรูโดนเบรก damage มันก็เด้งรัวๆเลยนะครับ อันที่จริงแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรในการเล่นนะ ก็เป็นตัว damage ทั่วไปใช้ skill เรื่อยๆทุก turn แล้วก็ใช้ไม้ตายเพื่อเร่ง turn ได้เวลามันมานะครับ แต่ว่าที่จะต่างจากตัวอื่นนิดหน่อยก็คือเรื่องที่ว่า เขาจะทำ damage ได้เต็มที่จริงๆ ก็ต่อเมื่อศัตรูโดนเบรกนะฮะ เป็นความต่างแค่อย่างเดียวนะครับ แต่ไอเดียการเล่นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยละ สำหรับการอัพ skill ก็จะเน้นที่ skill ต่อสู้ก่อน damage ของเขาหลักๆมาจากอันนี้ แล้วก็ตามด้วยไม้ตาย แล้วก็ตามด้วยตัวพรสวรรค์ติดตัวนะครับ ส่วนการโจมตีธรรมดาไม่จำเป็นต้องอัพเลยก็ได้ แล้วก็ตัวความสามารถเพิ่มเติม ตอนเรื่องขั้น2ก็คือเมื่อ HP ของ Sushang ต่ำกว่าครึ่ง โอกาสโดนโจมตีจะลดลง ซึ่งพูดตรงๆว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ ของเรื่องขั้น 4 ก็คือทุกครั้งที่ตัว Sword Stand หรือคือ damage เสริมมันทำงาน damage ของ damage เสริมนี้จะแรงขึ้น 2%โดยซ้อนได้สูงสุด 10 ชั้น พูดง่ายๆว่าพอเราสู้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปสูงสุดที่ 10 ชั้นก็คือ 20% อันนี้ถือว่าดีที่สุดเลย เพราะว่า damage หลักๆของตัวเขาก็มาจากตัว Sword Stand นี่แหละ ส่วนเรื่องขั้น 6 ก็คือหลังจากใช้การโจมตีปกติหรือ skill แล้ว หากในสนามมีศัตรูที่โดนเบรกอยู่ ก็จะเร่ง action ของ Sushang ขึ้น 15% ทำให้เขาได้ turn บ่อยขึ้น ก็ดีเช่นกันนะ แต่ว่าผมมองว่าเลื่อนขั้น 4 คือดีสุดนะครับ แล้วก็ค่อยอัพเลื่อนขั้น 6 ส่วนเลื่อนขั้น 2 ก็ไม่ต้องรีบอัพก็ได้ ต่อที่กลุ่มดาวนะครับ ดาวหนึ่งของ Sushang เป็นดาวที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ ก็คือถ้าเราใช้ skill ต่อสู้กับศัตรูที่โดนเบรกอยู่ จะฟื้นแต้ม skill กลับมา 1 แต้ม พูดง่ายๆว่าเราไม่เสียแต้ม skill ในการใช้กับศัตรูที่โดนเบรกอยู่นะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่า Sushang เนี่ยเขาได้ turn บ่อย ปกติถ้าไม่มีดาวนี้เขาจะใช้แต้ม skill เยอะมาก แต่พอมีดาวนี้แล้วมันจะ chill ขึ้นเยอะนะครับ นี่เป็นดาวที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าคุณอยากจะ main น้องแนะนำว่าควรเปิดให้ได้ดาวนี้นะครับ ส่วนดาว 2 หลังจากที่ตัว damage เสริมของ skill มาทำงาน Sushang จะได้รับ damage ลดลง 20% 1 turn อันนี้ก็กลางๆ ดาว 4 ก็คือเอฟเฟกต์ทำลายล้างของ Sushang เพิ่มขึ้น 40% เอฟเฟกต์ทำลายล้างคืออะไรก็คือเวลาที่ Sushang เบรกศัตรูได้ มันจะมี damage ที่เขียนว่าทำลาย แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหล ซึ่งตัวเอฟเฟกต์ทำลายล้างก็จะไปเพิ่ม damage ของตัว damage ทำลาย แล้วก็ damage เลือดไหลนะครับ ก็เป็นดาวที่ดีนะ เพราะว่า Sushang เขาได้เบรกบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเลือดไหล มันจะแรงตามเลือดของศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้น damage ก็ค่อนข้างจะแรงเลย ส่วนดาว 6 ก็คือเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วของตัวพรสวรรค์ สามารถซ้อนได้ 2 ชั้น แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้ Sushang จะได้รับเอฟเฟกต์เร่งความเร็ว 1 ครั้งทันที ก็เป็นดาวที่ถือว่าโอเคนะครับ ช่วยเพิ่มความเร็วทำให้ได้ turn บ่อย แต่ว่าดาวที่สำคัญจริงๆของน้องผมมองว่าเป็นดาว 1 นะฮะ แล้วก็ตามด้วยดาว 4 ส่วนดาวอื่น ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร ต่อที่ Light Cone แนะนำนะครับ ก็จะมี tier ให้ดูตรงนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นรายละเอียด damage ก็คือผมเทียบจากตัว Light Cone 5 ดาวกาชาขัด 1 ส่วนอันอื่นจะเป็นขัด 5 นะครับ ขัดก็คือวางซ้อนนะฮะ ติดจากเกนชินมา ก็ของเซเล่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ speed ถึง 160 ได้ ซึ่ง Sushang ก็ทำได้ไม่ยาก เพราะว่าเขามี buff ความเร็วในตัวเองอยู่แล้ว ถ้าใส่รองเท้าเข้าไป แล้วก็เอาเพิ่มจากออฟลองนิดหน่อย ก็ถึง 160 ได้ ซึ่ง damage ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ผมเอามาเป็นมาตรฐาน 100% ส่วนของหยานชิงก็จะให้อัตราคีกับความแรงคีซึ่งในเกมมันเขียนว่าให้อัตราคีแค่1 turn แต่เวลาเล่นจริงมันจะให้2 turn นะครับ เพราะฉะนั้น damage ก็ไม่แย่เลย ส่วน4ดาวที่ดีที่สุดก็เป็นประจำตัวของน้องนะฮะ Swordplay ก็คือเวลาที่เราโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆน้องจะทำ damage ได้แรงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เวลาที่เราใช้ skill ถ้ามันทำ damage หลายครั้ง เราก็จะได้ buff หรือ stack ตามจำนวนครั้ง damage ที่ทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บตัว stack ให้เต็ม 5 มันใช้เวลาแค่ประมาณ 2 turn ก็ได้แล้ว อันนี้ก็สู้กับพวก 5 ดาวได้เลย ส่วน Light Cone เรือจากร้านเฮอร์ต้านะครับ ถ้าเราฆ่าศัตรูเพื่อเอา buff พลังโจมตีได้ damage มันแรงนะ แต่ว่าศัตรูบางตัวพวกบอสไม่เรียกลูกน้อง เราเก็บ buff ไม่ได้ damage มันก็จะ drop ไปเยอะ ส่วนต้านเหิงก็ให้พลังโจมตีแล้วก็ถ้ามีศัตรูในสนามน้อยกว่า 2 ตัวเราได้อัตราคีเพิ่ม ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้น damage ก็จะค่อนข้างนิ่งแล้วก็ damage ถือว่าโอเคเลย ส่วน Subscribe จะเพิ่ม damage ของ skill กับการตีปกติ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารอให้พลังงานไม้ตายมันเต็มแล้วค่อยกด skill damage มันจะแรงขึ้นก็จริง แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราเก็บพลังงานเอาไว้นะ ถ้าพลังงานเต็มก็แนะนำว่าใช้ไม้ตายเพื่อทำ damage เพื่อเร่ง turn เลยดีกว่า เพราะฉะนั้น damage ที่ได้ในกรณีที่พลังงานไม่เต็ม ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวของหยานชิงฟรีจากร้าน Forgotten Hall ให้ speed กับ damage ก็กลางๆ ไม่ได้แย่ ส่วน Battle Pass จะ damage เบานะ แต่ว่าจะเน้นเรื่องการล้าง buff ของมอนก็เอาไว้ใช้ในบางสถานการณ์นะครับ ต่อที่ Relic นะครับ จริงๆ แล้ว Sushang เป็นตัวละครที่สามารถเล่นเป็นสายทำลายล้างได้ หรือจะผสมก็ได้ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะพูดแค่ของสายคีเป็นหลักนะ เพราะว่ามันเล่นง่ายกว่า แล้วเอาไว้ของสายทำลายล้างอาจจะมีเป็นวิดีโอแยกอีกทีนึง ก็เซตแนะนำนะครับ 4 ชิ้นก็จะแนะนำเป็นเซตกายภาพ ได้ damage กายภาพกับเพิ่มโจมตีดีสุดเลย แต่ว่าในช่วงต้นเกมจะใช้เป็น Musketeer เอาโจมตีกับ speed ก่อนก็ได้ ส่วนเซต2ชิ้น Space กับ Inert สามารถใช้ได้ทั้งคู่ แต่ว่า Space จะแรงกว่าประมาณ 5%นะครับ แล้วออฟหลักก็แนะนำเสื้อเป็นอัตราคีรองเท้าจะเป็นโจมตีหรือ speed ก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้เป็น Light Cone เซเล่ก็แนะนำเป็น speed ตัวลูกแก้วก็ใช้เป็น damage กายภาพ แล้วก็ตัวเชือกใช้เป็นฟื้นพลังงานหรือโจมตีก็ได้ โดยไอเดียแล้วผมแนะนำว่าควรจะมีพลังโจมตีอย่างน้อย1แหลกนะครับ จะเป็นจากเชือกหรือว่าจากรองเท้าก็ได้ แล้วก็ออฟรองแนะนำเป็นอัตราคีความแรงคีตามด้วย speed โจมตี แล้วก็ทำลายล้างก็เอามาเสริมได้นะครับ ในส่วนตัว combo ก็จะมีตัว buff 3 ตัวก็คือติงหยุนบูเนียแล้วก็แอสตาเราสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ 3 ตัวนี้โอเคหมดเลย แต่ว่าจากที่ผมลองเล่นมาผมรู้สึกว่าใช้กับติงหยุนจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็มีอีก 3 ตัวนั่นก็คือเวลตันเหิงเปล่า เปล่าก็จะเป็นตัวลดพลังป้องกันศัตรูก็เพิ่ม damage ให้ Sushang ได้ รวมถึงพวก damage การทำลายล้างพวกเลือดไหล เปล่าก็เพิ่มได้เช่นกัน แล้วก็เวลกับต้านเหิงก็จะเป็นการหน่วง turn ศัตรู ซึ่งก็จะทำให้ศัตรูต้องอยู่ในสถานะการเบรกนานขึ้น แล้วก็ทำให้ skill ของ Sushang ทำ damage ได้เต็มที่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ